ใหม่ดาวิกา เต๋อฉันทวิชช์ปล่อยภาพหวานแฟนคลับเขินไม่ไหว ลั่นถ้าหวานขนาดนี้ขอแต่งงานไปเลยก็ได้ หลังทั้งคู่มอบช่อดอกไม้วันครบรอบกลางแม่น้ำ สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง สิงหาพาไปวันนี้ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ความหวานไม่เคยตกสำหรับนางเอกสาว ใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์ล่าสุดวันครบรอบปีนี้ภาพคู่สุดหวานก็ยังถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆล่าสุดเพิ่มดีกรีระดับน้ำตาลหวานกลางแม่น้ำเจ้าพระยามอบดอกไม้ให้กันช่อโต มองเผินๆนึกว่าขอแต่งงานแล้วด้านแฟนคลับก็ฟินไม่น้อยถล่มไลค์หันแบบรัวๆทั้งยังมีบางคนบอกว่าถ้าจะหวานจนาดนี้น่ารักขนาดนี้ก็ขอแต่งงานได้แล้ว แฟนคลับทั้งคู่ฟ้าเขียวขนาดนี้แล้วข่าวดีน่าจะอีกไม่นานเกินรอหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันจ้าเอาล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้ค่ะ สำหรับแอดก็รอลุ้นคู่นี้ตลอดเลยจ้าเมื่อไหร่หนาจะมีข่าวดีให้แฟนคลับได้ยินดีกันจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วแล้วเจอกันใหญ่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน